ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวุ้นแฟนซี Channel ค่ะ วันนี้นะคะวุ้นแฟนซีจะมาสอนเพื่อนๆทำเค้กวุ้นวันเกิดง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ เป็นเค้กวุ้นรูปกระเช้าดอกไม้ค่ะ เราจะทำเป็นวุ้นกระเช้ากุหลาบสวยๆนะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นเค้กวุ้นวันเกิดได้ด้วย และก็ทำขายได้ด้วยนะคะ ก่อนเราจะไปชมวิธีทำนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ เราไปชมอุปกรณ์เพิ่มเติมได้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ก็จะมีพิมพ์ดอกกุหลาบนะคะ เป็นดอกกุหลาบขนาด4เซนนะคะ แล้วก็พิมพ์กุหลาบแถวพร้อมใบแบบนี้ค่ะ พิมพ์ใบไม้นะคะ พิมพ์ขอบตะกร้าสานแบบนี้ค่ะ สีผสมอาหารนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะใช้สีเขียวและก็สีแดง2สีเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมไปทำพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมของวุ้นกะทิก็จะมีกะทิกล่องของอร่อยดี 1,000 มิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลทราย 300 กรัมค่ะ ผงวุ้น 2 ช้อนโต๊ะ เกลือป่น ครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำเปล่า 1,000 มิลลิลิตรค่ะ เรามาเริ่มทำวุ้นกะทิกันเลยค่ะ เทน้ำเปล่า 1,000 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ ผงวุ้น 2 ช้อนโต๊ะเทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า แล้วแช่ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มตัวค่ะ หลังจากที่ผงวุ้นอิ่มตัวแล้วเราก็นำมาตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟกลางคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดค่ะ หลังจากที่ผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมกะทิค่ะ เทกะทิกล่องของอร่อยดี 1,000 มิลลิลิตรลงไปในหม้อเลยค่ะ เสร็จแล้วก็คนน้ำวุ้นกับกะทิให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็เติมเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 300 กรัมเทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนจนกว่าเกลือและน้ำตาลทรายจะละลายหมดค่ะ หลังจากนั้นเราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะทำฐานเค้กก่อนค่ะ ฐานเค้กนะคะ เราจะทำเป็นวุ้นกะทิสีขาวล้วนนะคะ เอาละค่ะ เราก็จะมาทำขอบตะกร้ากันก่อนนะคะ เราจะทำเป็นสีน้ำตาลค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็จะได้วุ้นกะทิสีน้ำตาลมาแบบนี้นะคะ คนได้ที่แล้วเราก็นำมาเทลงในแม่พิมพ์เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำวุ้นดอกกุหลาบกันนะคะ เราจะทำเป็นดอกสีแดงหมดเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ เอาละค่ะ คนได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาทำดอกกุหลาบแบบนี้ก่อนนะคะ จะเป็นกุหลาบแถวพร้อมใบค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเทลงในแม่พิมพ์ดอกกุหลาบเลยค่ะ เอาละค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำใบกันนะคะ เราจะทำเป็นสีเขียวอ่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ เสร็จแล้วเราก็เทลงในแม่พิมพ์ดอกไม้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาหยอดลงในแม่พิมพ์ใบไม้เลยนะคะ ตอนนี้วุ้นทั้งหมดก็เซตตัวแล้วนะคะ เราก็นำมาแช่ตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็นำฐานเค้กออกมาจากตู้เย็นแล้วนะคะ เราจะมาแกะฐานเค้กกันก่อนค่ะ ก็คว่ำฐานเค้กลงแบบนี้นะคะ หาไม้แหย่เข้าไปบริเวณด้านข้างๆแบบนี้ค่ะ เพื่อให้อากาศเข้านะคะ เสร็จแล้วก็เขย่านิดนึง วางลงค่ะ แล้วก็ค่อยๆดึงขึ้น จะหลุดออกง่ายดายมากเลยนะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาแกะวุ้นตะกร้ากันนะคะ คว่ำพิมพ์ลงแบบนี้ แล้วก็ดันดึงแบบนี้เลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะมาเริ่มประกอบเค้กวุ้นกันแล้วนะคะ ก็เอาวุ้นตะกร้าขึ้นมาก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ พอเรากะวางได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตัดค่ะ ได้ขอบตะกร้าด้านบนนะคะ เราก็จะมาทำตะกร้าด้านล่างค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแกะวุ้นกุหลาบแถวกันนะคะ ดันออกแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งไปนะคะ บริเวณขอบๆแบบนี้ ซึ่งจะเหมือนแบบว่ากระเช้านะคะ คลิปนี้เราจะทำเป็นกระเช้าดอกกุหลาบสวยๆ ทำง่ายๆนะคะ ซึ่งเราก็ได้ทำเตรียมไว้อีกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเอาวุ้นดอกกุหลาบนะคะ แกะลงแบบนี้เลย น่ารักน่ารักนะคะ มาตกแต่งเนาะ ตกแต่งวุ้นกุหลาบเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาตกแต่งวุ้นใบกันนะคะ ก็จะตกแต่งใบไม้นะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเค้กวุ้นกระเช้าดอกไม้สวยๆค่ะ เป็นเค้กวุ้นกระเช้าดอกกุหลาบที่ทำง่ายๆนะคะ และไม่ยุ่งยากเลย ซึ่งใช้พิมพ์กุหลาบแถวและก็กุหลาบขนาด 4 เซนนะคะ ใช้พิมพ์ขอบตะกร้ามาทำเป็นกระเช้าค่ะ หาป้าย Happy Birthday หรือสุขสันต์วันเกิดมาใส่ไว้แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเค้กวุ้นวันเกิดที่ทำง่ายๆ และก็สามารถทำขายเพื่อประกอบอาชีพได้ด้วยนะคะ รูปแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆดูจนจบคลิปรับรองว่าทำตามได้อย่างแน่นอนค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เป็นกำลังใจให้วุ้นแฟนซีกันด้วยนะคะ